พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ได้ยินมาว่าคุณหนูเซียนจินแห่งบ้านตระกูลมูที่มั่นหมายในครั้งนี้สวยมากเลยนะ ช่างมันเถอะ ได้ยินมาว่าเธอชอบศัลยกรรมเปลี่ยนไปวันละแบบเลยจะสวยสักแค่ไหนกันเชียว ไม่ใช่แค่นั้นนะ ฉันยังได้ยินมาอีกว่าเธอเป็นนางแอ๊บแบ๊ว แย่แล้ว คุณหนูตระกูลมูตกน้ำ อยู่นั่น ช่วย รีบช่วยขึ้นมาเร็วเข้า เร็วเข้า คุณหนู คุณตื่นสิ <coughs> ที่นี่ ที่ไหนกัน ฉัน เป็นอะไรไป คุณเฟิงมาแล้ว คุณเฟิง ผู้ชายคนนี้เป็นใคร ทำไมกัน ทำไมถึงได้คุ้นเคยกันจัง คุณมูเหวยเอ๋อเหรอ ฉันชื่อ มูเหวยเอ๋อหรอกเหรอ นะ นี่คือชื่อของฉันเหรอ ฉันเหมือนจะจำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ตกทะเลก็ยังไม่จมน้ำตาย ช่างโชคดีจริงๆ ที่แท้ก็ตกลงไปในทะเลนี่เอง มีหน้าตัวถึงเปียกเช่นนี้ เดี๋ยวนะ จมน้ำตายเหรอ อะไรคือไม่ได้จมน้ำตาย มูเหวยเอ๋อ เธอคิดว่าการได้รับการยอมรับจากครอบครัวผมแล้ว ผมจะแต่งงานกับเธองั้นหรอ นาย นี่นาย หมายความว่าอย่างไร เธอเนี่ยช่างโง่เสียจริง ฟังผมไม่ดีนะ งานมั่นในครั้งนี้ก็แค่เล่นละคร ให้คนนอกดูเท่านั้น เธอน่ะก็เป็นแค่เครื่องประดับเท่านั้นเอง อุปกรณ์ประกอบฉาก โง่เหรอ นาย ด่าฉันงั้นเหรอ ปล่อยนะ เป็นผู้หญิงที่ควรจะรู้ฐานะตัวเองให้ดี อย่ามาแตะต้องตัวฉัน มันน่าขยะแขยง คุณจี้ ไม่นึกเลยว่าคุณจะมาถึงที่นี่เร็วขนาดนี้ คุณมาหาลูกสาวฉันใช่ไหมคะ คุณหนูเซียนจิน สุขภาพดี งั้นผมไม่รบกวนแล้วนะครับ ลูกรัก แม่คิดว่าลูก นี่ไม่ใช่ลูกของฉัน ผู้หญิงตรงหน้าฉันเป็นใครกัน หรือว่าคนที่ถูกดึงขึ้นมาจากทะเลไม่ใช่ลูกสาวของฉัน แล้วผู้หญิงคนนี้ คุณเป็นแม่ของฉันเหรอ เธอจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ งั้นมันครั้งนี้ต้องมีนางเอก ลูกรัก แม่เป็นแม่ของลูกนะ ให้ผู้หญิงที่ความจำเสื่อมคนนี้มาแทนแล้วกัน ยังไงซะ จี้เฉินเฟิงก็คิดว่าเธอคือมูเหวยเอ้ออยู่แล้ว ที่แท้ฉันก็เป็นคุณหนูรองของตระกูลมูนี่เอง ปีนี้อายุ 21 ปี ไปเรียนต่ออีก 3 ปี กลับมาครั้งนี้ก็เพื่อแต่งงานกับตระกูลจี้โดยเฉพาะ และวันนี้ก็เป็นงานมั่นของพวกเรา แม่ หนูจะต้องแต่งงานกับคนแบบนั้นจริงๆหรอ เวยเออร์จ๋า การแต่งงานของลูกกับตระกูลจี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เกียรติยศและความอับอายขายขี้หน้าของตระกูลขึ้นอยู่กับลูกแล้วนะ ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องแต่งงานกับเขา เชิญนั่งข้าคุณหนู อย่าคิดมากนะ แม่ไปต้อนรับแขกก่อน ลูกเร็วๆหน่อยแล้วกัน ทำไมถึงได้จำเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ได้เลย หรือว่าฉันจะแต่งงานกับผู้ชายแปลกหน้าแบบนี้เลยเหรอ พระหยกชิ้นนี้ตั้งแต่ตื่นมาฉันก็จับมันเอาไว้ในมือไม่ปล่อยเลยแปลกจริงๆหรือว่ามันสำคัญกับฉันมากเลยเหรอ ทำไมฉันถึงจับมันไว้ได้นะ คุณหนูถึงเวลาแล้วนะคะ นั่นคือคุณหนูรองของตระกูลมู มูเหวย เธอเป็นผู้หญิงคนที่มั่นกับคุณเฟิงน่ะ สวยอย่างที่ลือจริงๆน่าจะทำศัลยกรรมมา 80% เลยนะนั่นแต่ก็น่าอิจฉาที่เธอได้แต่งงานกับคุณเฟิงมากเลยเนาะ แปลกจัง จี้เฉินเฟิงเขาอยู่ไหน เกิดอะไรขึ้นคุณเฟิงอ่ะยังไม่มาอีกหรอใช่นะสิคงจะไม่มาแล้วหรอมั้งก่อนหน้านี้บอกว่าคุณเฟิงไม่ชอบคุณหนูเซียนจินของตระกูลมูไม่ใช่หรออาจจะหนีงานแต่งก็ได้ มาแล้ว